เขาก็มีตำรวจตั๊ว มีตำรวจมาตรวจยามเด้
เออ เอาบัดนี้คลิปต่อเนื่องเด้อ ตอนเช้า คลิปแรกก็เอาให้เบิ่งตอนเพิ่นสานไว้เรียบร้อย แต่ว่ามีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งตอนม้วนกวดครัว หนูของหน่วยนี้ให้เบิ่งม้วนกวดครัวแต่ทีแรกเด้อว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้เพิ่นบ่ม้วนกวดครัวเด้อ ของหน่วยเนี่ย มันตอกห่างแล้วเพิ่นม้วน เพิ่นว่ามันบ่งาม เพิ่นเลยขอบเอาเด้อ
เออ ขอบเอา
ขอบเอา เอาเป็นหน่วยหน้าเนาะ เอาเป็นเทื่อหน้าจั่งค่อยเบิ่ง เออ
หน้าพุ้นละ
คือขออันหน่วยนี้เพิ่นบ่ได้ม้วนกวดครัว เพิ่นเฮ็ดเป็นขอบ เพิ่นขอบเอา
ขอบ คือขอบกระด้ง
ขอบกระด้ง ขอบกับบุงกระด้งเฮานี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยกำลัง ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอันถัก
ถักมอบไม้ตอก
ถักมอบไม้ตอก
ส้นตอก ส้นตอก
ส้นตอกทางในน่ะ
บ่ให้มันหลุด
ส้นตอกอันที่เพิ่นเสียบลงไป ที่เพิ่นเฮ็ดอันนั่นลงไปหั่นน่ะ เพิ่นบ่ให้มันหลุด เพิ่นใส่ไม้ตัวหนึ่งเบิ่งตัว เนี่ย ไม้ตัวหนึ่งรองอยู่ทางในนี่เนาะตัวเนาะ ไม้ตัวหนึ่งรองอยู่ทางในเนี่ย แล้วก็เพิ่นสิถัก คือถักจูงนางเนี่ยแม่นบ่ตัว
เออ ถักจูงนางนั่นแหละ
เออ ถักจูงนางเนี่ยใส่กันกับไม้ตอกนี่ นี่
มอบส้นตอก เออ ส้นตอกไว้
แบบว่าไม้ตอกที่เพิ่นเหน็บลงไปนี่บ่ให้มันดิ้น บ่ให้มันย้ายหม่องได้ซั่นดอก
มันออก บ่ให้มันออก
เพิ่นเฮ็ดนะ เออ ป้องกันบ่ให้มันออก บ่ให้มันขยับได้ หรือยามปลาค่อใหญ่เอาเข้าไป บ่ให้มันตำออก <laughs> ตัวเนาะ
เออ ถ้าตัว
ประโยชน์มันน่ะ
ถ้าเฮ็ดบ่ดีก็ปลาค่อใหญ่ตำออกแล้ว โอ้ย หาของ หาจังได๋ปัจจุบันล่ะ
เออ นี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดละเอียดอีหลี
โอ้ย บ่เฮ็ดจะดีจังได๋ เฮ็ดบ่ดีเขาก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
แล้วก็เฮ็ดอันนี้แล้ว แล้วก็ใส่หางบัดนั้นน่ะ เฮ็ดสมเงินสมคำแล้วว่าติ
สมคำละ เขาก็บ่กล้าซื้อแล้ว เฮาขายส่งอัน 250 จ้ะ เขาไปขาย 300 เนี่ย แต่ว่าให้มันคุ้มค่าเงินเขา แต่ว่าเขาบ่ต่อ เขารู้จักราคา เขาบ่ต่อ
บ่ต่อ บ่ซื้อเลย เขาเคยซื้อราคานี้ เขาก็ซื้อให้เฮาหั่นล่ะ
บ่ต่อ
อันนี้
ขายจังไดเขาก็บ่ต่อแล้ว เขารู้จัก เขารู้จักราคาแล้ว อันเดี๋ยวนี้มันก็แพงเบิด ได้ก็
ขาประจำ
ได้ก็แล่นขึ้น
ขาประจำเนาะ ขาประจำ ขาประจำ มันก็เพิ่น เขาก็รู้กันอยู่ละ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีไผเฮ็ดเลยนี่ มันผู้เฮ็ดแบบเขาก็บ่ไหว เขาเซา
อึดผู้เฮ็ดว่าติ
เออ มันเบิดผู้เฮ็ดแล้ว เขาบอกว่าก็ยังพ่อบักหมาย ก็ยังพ่อบัก คมเสีย ก็พ่อทองดีเสีย เขาก็อยากเซาแล้ว
เขาเจ้ากรีดยาง พ่อทองดี
เออ นั่นแหละ เจ้าอยากเซาแล้ว
กรีดยางแล้วเขาเจ้าก็คือว่าแล้วเนาะ ของซั่วสิได้หน่วยหนึ่งก็
เออ หน่วยหนึ่ง
2 มื้อ 3 มื้อ กรีดยางมื้อหนึ่งคืนหนึ่งเขาเจ้าก็ได้เงินเป็นพัน 2,000 เนาะ กรีดยางคืนหนึ่งคืนหนึ่ง
นั่นเป็นงานผู้เฒ่าไปเฮ็ดหยังบ่ได้ ว่าง่ายๆ งานผู้เฒ่าเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
มียางมีหยังเขาเจ้า
นั่งอยู่กับที่ เฮ็ดอยู่กับที่ แล้วเขาก็มาเอาเสีย บางคนก็เขาก็บอกให้เฮาไปส่ง บางคนเขาก็มาเอาเสีย
เฮ็ดคือกันกับถักจูงนางเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้
คือกัน
ถักแบบสอดคือกันล่ะกับจูงนางอะ เพิ่นก็สอดคั่นไปคั่นไปคือกัน
แบบเดียวกัน
นั่นแหละ ยักแบบเดียวกัน แล้วก็มายักทางเทิงนั่นน่ะ สอดทางเทิง สอดทางฝ่ายนี่ แล้วก็ดึงโค้งลงไป ข้ามไปอีก ตอกสุดเส้นหนึ่งอีก จั่งซี้แหละ บัดนี้สิข้ามลงไปเส้นนั้นพุ้นบัดนี้แม่นบ่
เออ นี่ มันตอกมันหลุด
เพิ่นเสียกเพิ่นหลุด คือกันกับถักจูงนาง บัดนี้ก็ข้ามมาซ่องนี้ ข้ามมาซ่องนี้ ข้ามมาซ่องนี้เรื่อยๆ เพิ่นใส่ไม้
เรื่อยๆ จนว่าสุดพุ้นแหละ
เพิ่นใส่ไม้ไว้รองไว้ทางในแหละ
คันบ่ใส่ คันบ่รอง บ่มีตัวฮัดเด้
มันบ่มีตัวฮัด มันสิบ่แน่นเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้แน่น
เออ เฮ็ดให้มันแน่น
บ่ให้มันออกได้ซั่นเอาไป บ่ให้มันดิ้นได้ ปลาตัวบักใหญ่ก็เอาเข้าไปแล้วก็ตายแน่ไอ้หวังโลดแม่นบ่ ปลาก็ได้ออกบ่ได้ <laughs> ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวังโลดติ เนี่ยมันโดดออกมันเสียรู้เสียเปรียบมันได้เนาะแม่นบ่
เออ แต่งานี่งานติ๊กพุ่นแล้วล่ะ
นอกจากงาสิโดกแม่นบ่
เออ
คันงามันโดนไปมันโดกเท่านั้นมันค่อยสิออกได้
โดนก็หักแล้วเนาะ
โดนไปมันหัก ภาษาว่าไม้เนาะ
ไม้โดกเป็น
ของคือกันล่ะ คันมันโดนไปมันก็หักกะเพคือเก่าหั่นล่ะ มันบ่มีหยังยั่งยืนได้ดอก
ว่าแต่เหล็กมันยังเข้าขี้เมียงเป็นเนาะ
เออ ตั้งแต่เหล็กมันยังหัก ตั้งแต่หินมันยังก่อนเนาะ
เออ
น้ำหยดใส่หลายอะ
โอ้ กูไปจะเงินตั้งแต่เขาแยกหินก้อนใหญ่ๆ อยู่เขาใหญ่นั่น เขาเฮ็ดหนทางก็ ก้อนหินก้อนเฮาเฮือนนี่ เนี่ยโคจึก จึก จึก จึกแตก
โอ้ย แรงกระแทกเนาะ
เออ โอ้ หัวคิดคนว่า แยกก้อนหินก้อนใหญ่แตก แล้วก็เขาก็
ใส่เครื่องแยกเนาะ เครื่องกระแทกเนาะ
เอามือเท้า เอามือไอ้คนไกวออก ไกวออก ไกวออก เขาเฮ็ดทางก่อ ทางเขาใหญ่นั่น อ๋อ อันนี้เฮ็ดของ อันนี้ว่าเพิ่นรถแมคโครเขาเฮ็ดทางซื่อดอก งึดไปงึดรถแมคโคร
<laughs> แต่ว่าซุมเขาเฮ็ดทางเขาก็สิงึดซุมเฮ็ดของนี่ล่ะ
เออ
โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋เฮ็ดของน่ะ ว่าสิว่าเด้
เอ้า นี่เด้หนทางหน้าบ้านเนี่ย เขาเทหินเทปูนแล้ว เอาแมคโครน้อยตัวมันแยกอะ แยกเป็น ให้มันแตกแล้วเขาก็เอารถแมคโครจกบัดนี้
เฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ด
เออ ห้องน้ำอะ
ร่องน้ำเนาะ
ร่องน้ำ คันมีร่องน้ำตะกี้มันก็
เอา อันนั่นตัวนี้เพิ่นใส่ทั้งสองข้างแม่นบ่ตู้
สองข้างแหละ
เออ ใส่ข้างนี้แล้วก็ใส่ข้างนั้นพร้อม
มัน เออ
แล้วก็ใส่หางว่านั่นน่ะเนาะ
ใส่หาง
เออ
หางใส่เอาตัวหางอะ
หางก็หั่นดิ ยังบ่ทันได้ถ่ายอยู่ ยังบ่ได้มัด จังตอนใส่ เออ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละการเฮ็ดซั่วสิเป็นของก็ได้ ยากส่ำใดเบิ่งเอา
บ่ใช่ง่ายๆ ก็สมราคาแล้ววะ
คันสิเว้าไปแล้วเครื่องของหมู่นี้นี่มันขายราคานี่ถือว่าถูกเด้เนาะแม่นบ่
เออ ถูกแล้ว
เออ
ไม้ก็มีแต่ติวเนาะ
เออ เครื่องประดิษฐ์ประดอย
เออ มีแต่ติว
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาเฮาอีสานว่าซั่น
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาอีสาน
นะ เพื่อ
ก็บ่ว่าอันใดล่ะ บริษัท
เพื่อให้มันโรงงานคงทนแข็งแรง เพิ่นก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา ตอนถักนั่นก็คือถักจูงนางล่ะ จูงนางที่เฮาเคยเอานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไป
หลายๆ ตัวนี้ใส่ไม้รอง คันบ่ใส่รองบ่มีตัวฮัดเด้
อันนี้มันยังได้ใส่ไม้รองไว้ หางก็คือกัน หางก็ได้ใส่ไม้รองทั้งลุ่มคือกัน หางของ
คันถักใส่เบิดส่วนแล้วแน่นเจ๊กคนเดียวแล้วบัดนี้ มันบ่อัน ขยับบ่ได้เด้
แม่น
ของตู้กล้วยจะมาซ้อนตอก โอ้ย เจ้าเราไม่ตอกเส้นน้อย มันก็ได้ซ้อนแล้วว่า ของข่อยบ่ได้ซ้อนเด้อว่า
ซ้อนตอกมันอ่อนบ่
มันน้อย มันอ่อน มันบาง
จังว่ามันบางมันอ่อน
มันห่าง ห่าง เจ้าเฮ็ดไปตอกเส้นน้อยว่าจะสวยน้อยโพดว่า เนี่ยมันเฮาสวย ก็ว่าเฮาสิเฮ็ดของหางอยู่ที่สวยน้อยหลายเนี่ย สวยน้อยนั้นบ่เป็นตาเบิ่ง มันห่าง มันซ้อนตอกได้บัดนี้ เห็นเจ้าของตู้กล้วยน่ะ
โอ้ ได้สับ ได้สับวางเสียบ่
เออ
สับวางน่ะ
เออ
ไปเห็นอยู่ของเพิ่นเฮ็ดน่ะ
นั่นล่ะ มันตอกเส้นน้อยเลย แล้วมันอ่อน แล้วมันห่าง
มันห่าง
อ้าว เป็นหยังสอดบ่ขึ้น
บ่ถืก บ่ถืกหม่องมัน เฮ็ดไปสุดหม่องส้นไม้หั่นละก็แล้วแม่นบ่
แล้ว ไม้ก็แล้ว
อันนี้ตอนใส่ไม้รองกันหมอบหัวตอก หมอบส้นตอก ซั่นเพิ่นว่าทางในบ่ให้ส้นตอกขยับได้ พุ้นแล้ว เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ปานนั้นพุ้นแล้ว
บ่ให้มันหลุด
บ่ให้มันหลุด หนีบไว้ให้แน่นปิ๊กพุ้นแล้ว ใส่ไม้รองทางในแล้วก็เสียบไนลอนฮัดไว้ สุดกำหันบ่บัดนี้
สุดก็นี่ฮะ
เบิ่งเอา ความทนทาน หม่องใดคิดว่าเป็นจุดอ่อนนี่เฮ็ดไว้ให้ดีเบิดเนาะตู้เนาะ หม่องใดว่าย้านมันบ่ทนบ่มั่นนี่หยังก็ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้
มั่นคง
จนว่าคักว่าแน่
ให้มันทนทาน
ให้ผู้ซื้อไปใช้แล้วมั่นใจเลยว่าของนั้นคุณภาพดีอีหลีซั่นเถาะไป
มันของโหล ของโหลๆ โอ้ย ใช้บ่ได้พอเดือน 2 เดือน
ไม้ก็ไม้ติว
ไม้ติวเนาะ
ตอกสานก็ติว ตอกซั่งก็
ติวล้วนๆ ก็ยังว่า
ขอบปากกะหวาย หน่วยนี้ขอบปาก เอฟซีที่สิเบิ่งม้วนกวดครัวเลยบ่ได้เบิ่ง เอาเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพยายามหาให้เบิ่งอยู่ดอก ได้เบิ่งอยู่ดอก เพราะว่า
เทื่อหน้าก่อน
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่เซาจั่งซี้ล่ะ ผู้เฮ็ดก็ได้ คันยังมีผู้ต้องการอยากเบิ่งอยู่ก็คือสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตลอดจั่งซี้ล่ะ คันตราบใดยังมีคนเบิ่งอยู่ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ อันสำหรับผู้เฮ็ด
บ่เซาดอก เพราะว่า
ผู้สานเพิ่นก็สานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ
เฮ็ดแล้วไปเฮ็ดแลกเงินเขา แลกเงินเขามาใช้มาซื้ออยู่ซื้อกินนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
งานผู้เฒ่าเนาะ งานผู้หนุ่มแล้ว โอ้ย มันก็ไปหางานอย่างอื่นมันก็สิได้หลาย งานนี้มันงานผู้เฒ่า งานอยู่กับบ้านกับที่ซื่อดอก เนี่ย บัดนี้เอาไฟนี้บัดนี้
ไฟนี้แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้หั่น
แน่นบ่
แน่นบัดนี้
นะฮะ
เออ แน่นอน ข้างในก็ดี ข้างในเพิ่นก็นี่ดิ ข้างในเพิ่นเอาไม้รองข้างในไว้หัดขึ้นไป ข้างนอกก็นี่แหละ บัดนี้ข้างนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือกันเด้บัดนี้ ข้างนี้ก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกัน แล้วก็สิมาใส่หางนี่
เอาอัน
ใส่หางแล้ว แล้วก็สิมาถักจุงนาง แล้วก็ใส่หูเนาะตู้เนาะ แล้วก็เฮ็ดงา แล้วก็ถือว่าแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็
เฮ็ดแล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้ให้เบิ่ง
บ่นั่นว่า ซะก่อน ฮะ บ่ เขาบ่เห็นว่า
อันใด
หรือผู้รุ่นกว่าเฮ็ดไปซะแล้ว
เอา เฮาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คลิปก่อนเขาเจ้าก็เบิ่งไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดคลิปใหม่ให้ผู้เข้ามาใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังมีเอฟซีท่านที่เข้ามาใหม่เขาเจ้ายังเรียกร้องอยากเบิ่งอยู่จั่งซี้นะ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อย
ๆ ม่วนอันมันกดคอนะ โอ้ย กินบักกล้วยยังยากกว่าซ้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กินบักกล้วยยังยากกว่าซ้ำ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องเฮาคือเก่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดขัวกดหยัง